นี่ไง
นี่ไข่เป็ดค่ะ ซุปเปอร์ใหญ่เลย
เนี่ยน้องแพน ขอบคุณค่ะ
อ่ะโจโจกับไอ
ขอเก็บไข่หน่อยนะ
อ่า
ขอบคุณค่ะ ขอเก็บไข่หน่อยนะคะ มากแม่200ตัวเราได้กี่ฟองอ่ะ
100 กว่าฟองเหมือนกัน 160
อุ้ย โหนี่กำลังเบ่งเลยค่ะ
จ้ากำลังเบ่ง
กำลังเบ่งค่ะเบ่งค่ะเบ่งเบ่งค่ะอืดอืดอืด ฟาร์มเป็ดของเรานะคะ
ตอนนี้เรากำลังลุ้นเป็ดอยู่นะคะ ให้เป็ดมันไข่อะดูดิมันกกไข่แล้ว